คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น จะดีมากเลย และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ มีปุ่มไหนกดอีกก็กดไปหมดเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ
กราบสวัสดีกันอีกครั้งนึงนะครับตอนนี้มาพบกับผมนะครับมิสเตอร์โก้นะครับในช่องของ อี เจ ซอสปอยแหลกนะจ๊ะ วันนี้มาพบกับผมในเกมมังกรนะครับ อยู่ในค่ายเดียวกับโจ๊กเกอร์นะฮะวันนี้เรามาด้วยทุนที่สี่ร้อยบาทอ่าหมุนหมุนหมุน อ่าวันนี้เราอยู่ในค่ายของไทยเบ็ดฟิกนะครับฝากถอนเร็วอัตโนมัตินะฮะ โอ้ค่ายนี้สุดยอดมากนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะเล่นก็อย่าลืมทักไปนะครับ add ไลน์นะฮะ แอทไทยเบ็ดฟิกนะครับ แล้วก็อย่าลืมแคปหน้าจอไปบอกกับแอดมินก็ด้วยว่ามาจากช่องทางนี้นะฮะ แล้วก็ พิมพ์รหัสไปด้วยนะครับรหัสที่ว่าผมปักหมุดไว้ด้านล่างนะครับบอกว่าช่องทางนี้แนะนำมานะครับช่อง อี เจ ซอสปอยแหลกนะจ๊ะ ไปกันเรื่อยๆนะครับดูที่ว่าวันนี้มันจะแจกให้กับผมไหมฮะ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้กับช่อง อี เจ ซอสปอยแหลกด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยเอาตัวเคตัวเคมา โอ้ย bet ยี่สิบนะเว้ยแตกมาปังๆหน่อยสิจ้า เออวันนี้ free game จะเข้าไหมโอเคตัวเคมาเคเต็มหน้าเคเต็มหน้าเคเต็มหน้าโอ้ย มาเอาตัวเคตัวสิบมาทำไมเนี่ย free game ก็จะเข้ามาสองแถวนะครับ แล้วก็มาลุ้นว่า free game จะได้กี่ free game นะฮะ วันนี้เรามาด้วยทุนสี่ร้อยบาทนะครับ bet ละยี่สิบจัดไปเรื่อยๆโอ้ยดอกนี้เท่าไหร่โอ้สามสิบหกบาท แล้วก็ปั่นกันไปเรื่อยๆนะครับ free game จะมาไหมวันนี้ แต่มันก็ยังลื่นอยู่นะฮะ เอามาไหมมาโอ้มาสองแถวเลยเพื่อนๆโอ้โหเรียบร้อยครับ โอเคเป๋ามา free game โบนัสโบนัสโบนัสโอ้ไม่ได้โบนัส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 อีกช่องหนึ่งโบนัสอีกช่องหนึ่งโอ้ยเพื่อนสิบสอง free game แน่นอน อันน่า สุดยอด ทีนี้เราก็มาลุ้นกันนะครับว่ามันจะแจกให้เราไหมนะครับ มามาอีกแถวมาโอ้โหไม่มานะฮะ โอเคเอาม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 าอีกแถวนึงอีกแถวโอ้ยตัวเดียวไม่ไหว โอ้ยปาไปสาม สามหมุนแล้วเนี่ย ยังไม่ได้เลยสักบาท เอามาไหม free game ไม่ฟรีโอ้ไม่มา อย่าลืมนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะเล่นก็ทักไปนะครับ add ไลน์ไปนะฮะ แอท thaibetflik นะครับมี at นำหน้าทุกครั้งด้วยนะฮะ โอเคได้มายี่สิบโอ้โห มันจะเกลือไปไหนวะ free game เนี่ย โอเคโอ้ยสอง สิบโอ้ยสิบโอ้แหมนึกว่าสิบจะเต็มหน้าซะแล้วเพื่อนๆ โอ้ว่าไงปิดสิบมา สิบมาเป่าไว้สิบมังกรเป่าสิบโอ้ยได้ตัว L โอเคนะฮะสองร้อยนะครับเปิดนี้ โอ้ยก็ยังเท่าทุนอยู่นะครับ มาได้มาสองร้อยยี่สิบกำไรแปดสิบบาทพอไหมวะเนี่ยไปต่อ ต่อเรื่อยๆนะครับสงสัยจะต้องเพิ่มแบตกันซะแล้วมั้ง เฮ้ย ไป ยี่สิบห้าดีกว่า จัดไป โอ้ยดอกนี้ร้อยหกสิบห้าเพื่อนๆโอ้ย โอเค โอเค เราก็ปั่นกันไปเรื่อยๆนะครับกำไรเรามาที่ร้อยกว่าแล้วนะครับเผื่อ free game จะเข้าอีกสักรอบหนึ่ง free game มารอบนี้โอ้เอา เรียบร้อยเพื่อนๆ free game เข้าจนได้ มามาโบนัสโบนัสโอ้ทองเหมือนเดิมโบนัสโบนัสขอโบนัสโอเค โอเคครับสิบสองรอบจนได้ โอ้โห มารอบนี้มึงต้องแตกแล้วล่ะวะ ไม่แตกนี่ไม่ได้แล้วนะ ไป มาโอ้โอเคมาดอกนี้มาที่สามโอ้สี่สิบโอตาเตอร์ไลน์มาแล้วกู ตัวเคมา ตัวเคมาตัวโอ้โหตัวคิวมา อืม จะเกลือไหมนะ ขอหน่อยเถอะขอเต็มหน้าหน่อยเถอะ มาไหมมาไหม โอ้ยวาวไปหลายทีแล้วนะเนี่ย โต ตัวอะไรเนี่ย โอ้เอาโอเคมาที่ร้อยยี่สิบห้าบาท โอเคยังได้อยู่ กำไรมานิดหน่อยละ โอเคดอกนี้ก็สิบ เอามาอีกสิบห้าบาท โอเคครับ เพื่อนคนไหนสนใจอยากจะเล่นก็ทักไปนะครับที่ add ไลน์นะฮะ แอด thaibetflik นะครับ โอเคดอกนี้ได้มาอีกสี่สิบห้า ขอดอกหนักๆหน่อยไม่ได้ละจ้า เฮ้ย free game มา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 โอ้โหไม่เข้า นึกว่าฟรีในฟรีซะแล้ว โอเคสี่ร้อยได้มาอีกสามร้อยโอเคได้ถอนนิดหน่อยแล้วครับผมไม่ไปต่อแล้วครับเพื่อนๆไม่ไปต่อแล้วฮะเพราะว่าดูท่าทางแล้วมันจะไม่ค่อยแจกสักเท่าไหร่ น่าจะไม่ใช่ช่วงเวลาของมันด้วยนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักไปนะฮะที่ไทยเบ็ดฟิกนะครับบ๊ายบาย